แปลไทยโดยเพจ Alice มังงะสบายสบาย ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
บอกให้รีบหนีไปไงเล่า ฟุบ ตุบ <laughs> น้องชายข้าได้เรียกให้สัตว์วิญญาณมาช่วยแล้ว เจ้าช่วยถ่วงเวลาไว้ก่อนนะ อันที่จริงเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเจ้าเลย เจ้ารีบหนีไปดีกว่านะ ข้าได้รับบาดเจ็บแต่เจ้าไปก่อนเถอะ รีบไปขี่สัตว์วิญญาณของเจ้ามาช่วยข้า ให้ตายเถอะ เมื่อกี้ตอนหลบเท้าบาดเจ็บแฮะ ข้าเป็นต้นเหตุให้เจ้าต้องอยู่ในอันตราย น้องชายเจ้ารีบไปหนีไปเถอะนะ ข้าจะถ่วงเวลาพวกมันไว้เอง ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาแสดงความจริงใจรักพี่รักน้องไหมเนี่ย เรียกสัตว์วิญญาณมาแล้วไม่ใช่หรือไง ก็รีบไปพาพวกมันมาสิ ฟุบอะ เอ้ย น้องชาย น้องชายพูดถูก ถ้าข้ารีบไปพาสัตว์วิญญาณมาตอนนี้ เราก็จะมีโอกาสรอด ถ้าขืนยังมัวงี่เง่าอยู่แบบเนี้ย ก็คงได้ตายอยู่ตรงนี้จริงๆแน่ น้องชาย ช่วยรอข้าเดี๋ยวนะ ตายแล้วเลย สวะก็คือสวะ ข้าใช้แค่วิชาระดับสามก็ทนไม่ไหวซะแล้ว ไอ้เฟิงรุ่ยมันหนีไปเร็วมาก ที่แรกกะจะฆ่ามันพร้อมกันไปเลย เฮ้ย เมื่อไหร่เจ้าจิ้งจอกเหม็นจะกลับมาเนี่ย ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต่อไปฉันได้กลายเป็นผีเฝ้าที่นี่แน่แน่ ไม่สนุกเลยจริงๆ สวะไร้ประโยชน์ไม่น่าตื่นเต้นเลยสักนิด ตุบตุบ เออ นี่มัน จิ้งจอกกลับมาแล้ว <laughs> กระต่ายโง่ ข้าเพิ่งจะจากไปได้ไม่นาน เจ้าก็น่าหนาถึงเพียงนี้แล้วเหรอ เจ้า เจ้า เจ้าคือเผ่าปีศาจ หางจิ้งจอก ปีศาจจิ้งจอก เป็นไปไม่ได้ เมื่อสามร้อยปีก่อน เผ่าปีศาจจิ้งจอกได้ตายยกเผ่าไปแล้วดิ <laughs> เป็นแค่มดมอด มีคุณสมบัติอะไรมาแตะต้องนะ เอะเอะฟูด ตูม จะจะตายเลยเหรอ สองคนเนี่ยแม้แต่ก็ยังไม่สาสมกับความผิดที่ได้กระทำ เจ้าคงไม่คิดสงสารพวกมันหรอกนะ ได้ไงล่ะ พวกมันคิดจะฆ่าข้านะ อ่อนแอเป็นเนื้อ แข็งแกร่งกินเนื้อ มันคือศีลธรรมของโลกนี้อยู่แล้ว คนที่ต้องการฆ่าฉัน จะไม่ใช่แม่ทีที่จะให้ไปพวกมันหรอกนะ เล่ามาสิ ไปทำไงเข้าถึงได้ถูกคนไล่ฆ่าแบบเนี้ย ข้าน่ะเชื่อฟังไม่ดื้อไม่สนเลยนะรู้ไหมแต่พวกมันต่างหากมาหาเรื่องข้าก่อนนะ อ๋อเหรอ เรื่องมันเป็นแบบเนี้ย ดังนั้นเจ้าต้องการช่วยเฟิงรุ่ยคนนั้น จนตัวเองตกอยู่ในภาพแบบนี้เนี่ยนะ ตอนนั้นนะข้าเข้ามาเกี่ยวแล้ว ถ้าข้าไม่ช่วยเขา เขาต้องตายแน่ เขาจะตายหรือไม่ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้าล่ะ ตอนนั้นเจ้าไม่รู้จักหนีไปก่อนหรือไง เฮ้ย รู้สิ แต่ว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยนะ เฮ้ย ช่างเหอะ ช่างเหอะ มันผ่านไปแล้ว กระต่ายโง่ อืม ถ้าเจ้ากล้าไปอ่อยคนอื่น ข้าจะทำให้เจ้าตาย น้องชายเทียวนิ้ว น้องชายเทียวนิ้ว ข้ากลับมาช่วยเจ้าแล้ว เฟิงรุ่ยเขาขี่สัตว์วิญญาณมาช่วยข้าจริงๆ เจ้าตื่นเต้นมากขนาดนี้ทำไม อยากไปกับเขาเหรอ เออ อะไร ฟุบ <coughs> ฉีหยางเจ้าเป็นอะไรไป เปล่า เสียพลังวิญญาณมากเกินไป ฟันเฟืองปีศาจย้อนเข้าตัว ฮะ ดูเหมือนว่าระยะเนี้ยต้องหยุดใช้พลังวิญญาณไปก่อนแล้ว ไปกันเถอะ ทุกท่านโปรดอยู่ในความสงบ การทดสอบสนามแรกสิ้นสุดลงแล้ว บัดนี้ข้าจะประกาศถึงกฎการแข่งขันในสนามที่สอง ภายในห้าวัน ไม่ว่าจะปฏิบัติด้วยตัวคนเดียวหรือเป็นกลุ่ม ขอแค่ผู้เข้าแข่งขันสามารถผ่านป่าปีศาจไปได้อย่างปลอดภัย ก็ถือได้ว่าการทดสอบสำเร็จ เอ่อ ป่าปีศาจ ในเนี้ยมีแต่ปีศาจดุร้ายทั้งนั้น มันกินคนด้วยนะ แต่สามารถรวมกลุ่มกันได้ก็น่าลองดูสักตั้งแฮะ อุตส่าห์เดินทางมาได้ถึงขั้นนี้แล้ว ก็ต้องลองดูแล้วล่ะ มีข้าอยู่เจ้าจะกลัวอะไร จริงด้วย จิ้งจอกตัวนี้เป็นลูกพี่เชียวนะ มีเขาอยู่ปีศาจก็แค่เรื่องจิ๊บจิ๊บ ชีชีหยาง รอพักกันสักครู่ชนะข้าเดินเหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว ยังเดินไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยด้วยซ้ำ เจ้าก็บ่นว่าเหนื่อยแล้วงั้นเหรอ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว พักสักแป๊บแล้วค่อยไปต่อเถอะนะ อืม เอ๊ะ ฝนตกเหรอเนี่ย เฮ้ย อ้าย มีสัตว์ประหลาดอยู่ด้วยล่ะ กระต่ายโง่หมอบลง อืดฟุบ ตูม กระต่ายโง่ เอ๊ะ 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 ฉีหยาง เจ้าได้รับบาดเจ็บเหรอ ข้าไม่เป็นไร แต่เจ้าไอออกมาเป็นเลือดแล้วนะ ข้าดูแลตัวเอง ฝึก กระต่ายโง่ เจ้าจะทำอะไร ข้าจะช่วยดูว่าเจ้าบาดเจ็บตรงไหนไงเล่า ดีนะที่ก่อนทะลุมิติมา ฉันเป็นนักเรียนแพทย์แค่รักษาบาดแผลภายนอกแค่เนี้ย ก็คงจะทำได้แล้วเนาะ ข้าบาดเจ็บภายในเจ้ารักษาได้เหรอ ไม่ได้ เอาละ ข้าก็แค่พลังวิญญาณไม่คงที่นะ ฝึกสักพักก็ฟื้นฟูเองได้แล้ว ถ้างั้นเจ้าก็ตั้งใจฝึกไปเถอะนะ ข้าจะคอยดูมองรอบๆให้เจ้าเอง แต่ว่าจิ้งจอกเจ้าต้องรีบหน่อยนะ เพราะยังมีภารกิจทดสอบอยู่ ถ้าจะทำเองคนเดียวต้องไม่สำเร็จแน่ๆ ยังไงยังไงก็ต้องพึ่งพาจิ้งจอกจอมพลังเต็มแม็กคนนี้อยู่ดี จะตื่นตระหนกไปทำไมกัน ยังมีเวลาอีกตั้งห้าวัน กุ๊กกูกุ๊กกู เออน่าสงสารที่สุด เจ้าทำอะไร ฮะ อืมจิ้งจอกจะตื่นได้สักที ถ้าขืนเจ้ายังไม่ตื่นข้าคงหิวตายแน่ หิว แล้วเจ้าไม่รู้จักหาของกินเองด้วยไง อ่ะ รับไป ก็ข้าคอยเฝ้าคุ้มกันเจ้าอยู่ไง อีกอย่างข้าจะกล้าอยู่ห่างจากเจ้าซะที่ไหนกันเล่า ป่าเนี่ยออกจากอันตราย อืม ผลไม้อร่อยมาก เป็นกระต่ายที่โง่จริงๆ ฉีหยาง ช่วยมีผลไม้นี้อีกมะ เรายังต้องอยู่ที่นี่กันอีกตั้งห้าวัน ข้าจะทานแค่มื้อเดียวไม่ได้หรอกนะ กระต่ายโง่ตัวนี้เห็นข้าเป็นเจ้าของที่ต้องคอยดูแลนางแล้วใช่ไหมเนี่ย อืม ยื่นมือมา ทำไมเหรอ อืม อืม เอ๊ะ แล้วมันคืออะไรเหรอ แหวนวิญญาณจัดเก็บผลไม้และอาหารอื่นๆอยู่ในเนี้ยทั้งหมดเลยนะ นี่เองเหรอแหวนจัดเก็บที่ตำนานเล่าขานกันนะ สวยมาก แหวนจัดเก็บเล็กๆแค่วงเดียว มันสามารถทำให้เจ้าตื่นเต้นได้ขนาดนี้เชียวเหรอ มันเป็นของมีค่ามากๆเลยนะ ถ้างั้นต่อไปข้าก็สามารถเอาของของข้าบรรจุลงไปได้ด้วยเหรอ อืมได้ แต่ว่าตอนนี้เจ้ายังใช้ไม่ได้ อ้าว อาวุธวิญญาณทุกชนิดจะต้องใช้การรับรู้ทางจิตวิญญาณจึงจะสามารถเปิดได้ มีเพียงการฝึกฝนพลังจิตวิญญาณเท่านั้นที่จะนำมาซึ่งการรับรู้ทางจิตวิญญาณได้ แต่เจ้าเป็นแค่กระต่ายโง่ไร้พลังทางจิตวิญญาณ ถึงข้าให้เจ้าไป เจ้าก็ใช้มันไม่ได้อยู่ดี การไม่มีพลังจิตวิญญาณจะทำอะไรก็ยากเย็นไปหมด กระทั่งแหวนวงนี้ก็ไม่สามารถใช้ได้ เฮ้ยทำไมมันรันทดแบบนี้ล่ะเนี่ย ทำท่าทีน่าสงสารอะไรนักหนาเล่า ก็แค่การฝึกฝนเองไม่ใช่หรือไง ข้าสอนเจ้าก็ได้นี่